พามาดูคนขโมยไก่เด้อ
ไหนดูเป็นไหม
ดูครับ
ดูยังไง
บา
ไก่เป็นไง
บาไก่ชนแล้วครับ
นี่ไงดาวล้อมเดือน
ไหน
ตรงนี้ดาวล้อมเดือนตรงนี้
ไหนวะดูยังไงวะ เห็นมี ไหนวะ
นี่ คนนี้ธรรมดา
ขโมยไก่ชนแล้ววันนี้
นี่ไงหนึ่ง
ว่าไม่เอาไม่เอาหรอก
รุดรู้สึกยังไงวันนี้ รุด
นี่ไงหนึ่ง
อืมแต่มันอยู่สูงมันต้องอยู่ถ้าจะดีต้องอยู่หน้าตรงหน้าเดือย
รุดโอโอหน่อย โอหน่อยรุดโอมาหน่อย ดู
ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้โย
นี่แผนแผนแผนขโมยไก่แม่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นไง
ธรรมดาไม่มี
อันนี้ดูดู
ไม่มีวือหวาแต่ไปเลี้ยงไม่ใช่ไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยง
หึ
ธรรมดา
หึ
ธรรมดา
นำไหม
ไม่รู้มันอยู่
เนี่ยไอตัวเนี้ยสนอมรถ
เศษขาไม่มีอะไรเลย เลี้ยงก็ไปกินได้เหรอ เอาตัวไหนตัวนี้
นะครับอันนี้
ตัวใหญ่ไปได้เร็ว
ผู้ผู้เชี่ยวชาญ โดนไก่ขี้ใส่แล้วครับ ขี้แตกครับ
ต้องอาบน้ำใหม่
รู้สึกยังไงจับไก่ต้มนี่ฮะ
เอาไปเลี้ยง
จับไก่ต้มไปชนนี่
ตัวนี้มันนั่นอีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก่อนนะ
อ่ะไปไป
เอาตัวนี้
จับแล้วก็ปล่อยครับ
ไปซ้อมเลย
เอาถือกล้อง ขโมยไก่แม่อยู่นี้
ไก่ต้ม
เอา โอ้โห
ไอ้หนึ่งหลุดไอ้สัตว์
ไอ้กัดหนึ่งไอ้ชิบหาย
ไอ้หนึ่ง ไอ้เหี้ย โอ้จบหลายครั้งเหรอ มึง
ตำแหน่งไม่ทำตำแหน่งมันจะ
ได้แล้วครับ
มึงอย่ารับผิดชอบตำแหน่งมึงไม่ได้มึงได้ไหมน้อง
ไก่ออกออก ร้องเลย เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง นูหลุดครับหลุด เอาละครับกระโดดเป็นปอบเลยครับ
ทุกแม่ง
ทีมงานขโมยไก่แม่ครับวันนี้
เฮ้ยตัวนี้เก็บสวยเราเก็บแตกดีมากเลย สวยสวย
โอ้สวยครับตีราคาแล้วกี่กี่ล้านพี่
เอ้ยนี่ไงเรียนหนึ่งข้างหน้านี้
ไม่เอาไม่ใช่
เอาเอาเท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่เนี่ย
มันมันต้องมีห้าล้อมตรงกลางอันหนึ่งอ่ะ เห็นไหม แล้วก็ต้องอยู่หน้าเดือย
นี่ไงเล็กๆนี่ไง
อันนี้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 ก็เกล็ดนี่เหมือนกันเกล็ดเขาเรียกเกล็ดอะไรนี่นี่ดาวล้อมเดือน
นี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงกลางหนึ่งใช่ไหม
อืมนะตัวนี้แหละ
เอาละครับ
นี่ก็ work ไอ้ตัวนี้
ได้แล้วครับ
ยี่จะถ่ายเดี๋ยวก็รู้
ทีมงาน ทีมงานขโมยไก่แม่ครับ เขาจะปฏิวัติวงการไก่ชนนะครับโดยการเอาไก่ต้มไปชนกับไก่ไก่ชนนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่เลี้ยงปลาไม่สำเร็จนะครับ จารุเลี้ยงปลาไม่สำเร็จก็เลยมาเลี้ยงไก่ครับ นะครับเปลี่ยนแนวละ
เป็นครับเลี้ยงไก่ต้มมั้ง
เขาจะไปอะไรปฏิวัติวง ปฏิวัติวงการไก่ชน
โดยการเลี้ยงไก่ต้ม
เราไปชนนะครับ
นี่เราเรียกไก่ไม่ไก่แม่
โอโอหน่อยพี่โอหน่อย
โอ้
อ้าว
น้องอีกวะ
นี่ไงตัวเมีย
อาจจะไม่เท่าไร
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่
เออจับมา
ไอ้เจ้นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ใช่ไหม
จับมาเออ
อ้วนอะไรเลยเนาะ
ไอ้จับรถรุ่นเละตึกเหรอ
ทีมงานไก่ชน
ใช่ไหมตัวใหญ่ไหมตัวเนี้ย
อืม เนี่ยตัวใหญ่
ขโมยไก่แม่ด้วยนี่วันนี้
เนี่ยนี่เกือบได้ชนเลยนะมึงปีน
ปีนไปไม่ชอบไก่ ชอบดู
ดูดิดูตรงนี้ดิ
เอาละครับ
ไก่ต้มชัด
ไก่ต้มอันนี้เขาตีราคาเท่าไหร่นี่
ๆยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบล้าน
ดูหน้ามันมึงว่าหน้ามันดุไหม
ดูดิ อันนี้ยี่สิบล้านหรือเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาท
โอ้โหยี่สิบบาทร้องเลย
เนี่ยฟังเสียงร้อง
ฟังเสียงหน่อย โอเคของแท้เฮ้ยแต่เขาว่าทรมานทรมาน เอาไปไม่ได้มันนี้ไม่ได้ทรมานนะมัน
ฮะ
จับไม่ได้จับไปกินนะนี่จับไปเลี้ยงเด้ออย่าเข้าใจผิด
จับอะ
เอาละครับ
จับปะ
นี่แหละพ่อพันธุ์มัน
จับบ่าค่ะ
นี่แหละพ่อพันธุ์มัน จับพ่อพันธุ์ดูดิ
แต่ตัวนี้นี่ ฮะ
มึงมึงไม่มัดหรอฮะ
ตัวนี้เอาไหม
จับถึงบ่
ก็ต้องปีน ตัวเมียตัวผู้อ่ะ
ถ้าขาสวยก็เอาอยู่ ก็จะไม่เหมือนจะดีนั่น
เชิงได้อยู่ไก่ชนเนี่ย
ดูดูหน้าดูหน้าตามันนะหน้าตามัน เอาเรื่องอยู่นะ ทำไม
นี่ใคร ใครรู้วิธีดูไก่ชนก็บอกหน่อยเด้อ ดูไม่เป็นหรอก
ดูกล้ามเนื้อเบ่งเบ่งออกมา ฮะ
เอาจอง
หนึ่ง หนึ่งสองป่ะ
เอาละครับอันนี้
เอาฉายมันหัวมา
อันนี้ผู้ตีราคาไก่ เซียนอันนี้เซียนเซียนเบิร์ดไรชายาได้นะ
ขโมยใจบ่อย
โอเค
ขโมยใจบ่อยขโมยใจแม่
นี่
ไปขาย
จะเล่าประวัติสั้นๆคนนี้ให้ฟังนะขโมยไก่ชนพ่อไปชน ชนจนตายอ่ะ
ไก่ชนเนี่ยไก่ต้มนี่
แล้วแล้วบอกพ่อว่ารถรถรถเหยียบไก่ ตอแหลมากเลยคนนี้ เอาละครับ อันนี้ขโมยคิดดูรองเท้าพ่อยังขโมยมาเอาอะไรมาก
ขาวเว้ย
โอ้สังกะสี
สัตว์
เอาละครับปีนนะครับ ปีนเป็นปอบเลย นี่เราเห็นละนี่จะเอาตัวนี้นี่ ตีราคาบนต้นเลยเท่าไหร่ ยี่สิบต้องยี่สิบแล้วแหละ
ตัดไก่ตัวเมียพี่มาทำคุยเนี่ย ฮะ
โดไก่ตัวเมียครับ
ไก่ตัวเมียยังแม่ เอาตัวเมียไหม
เสีย เซียน
ขาวอ่ะ
เอาทำไร
เอาอีขาวอ่ะ
ฮะ
เซียนตาลายเป็นไก่ตัวเมียเป็นตัวผู้ครับ
เอาทำไรตัวเมีย
เอาแล้วครับ
เราเอาลูกของ แม่นาวนี่แหละ
นะแม่นาเอาลูก
อ๋อตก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 
ใช่เราเอาลูกไก่แม่ของแม่ไก่นาวไง ถ้าลูกเยอะก็ขอมันสักสองตัวพอแล้ว
เออเราก็แบ่งกันเลย
ฮะ
คนได้ได้ก็แบ่งแบ่งกัน
แม่ไก่เองตัวหนึ่งแม่ไก่นาวตัวหนึ่งพอดีเลย
พอจะไปปวงก่อนนะ เป็นต้นอย่างนี้เหรอ
สู้นะเรื่อง
เพื่ออะไรปีนเพื่ออะไรตัวไก่ตัวเมีย
เรื่องไก่นี่สู้นะคนนี้นี่จะบอกให้นี่ เรื่องไก่นี่สุดยอดเขานี่ ห่วงเท้าพ่ออีก
มันอยู่มันอยู่ในสายเลือด อ่ะพรุ่งนี้ไปโทร
เอาละครับได้แล้วครับ
ได้สองโลสี่โลนี่
บ้าเลย
ไปบ้านกัน
โอเคกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปรอดูตอนชน
เราเราเอาอันนี้เพราะแม่ไก่ระเบิด